สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสุกี้มี ที่ดินนะคะพร้อมรีสอร์ทกิจการนะคะที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ แปลงนี้นะคะมีรีสอร์ทขนาดเล็กนะคะจำนวน 5 หลัง ที่ตั้งอยู่บนที่ดินนะคะเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ทั้งหมดนะคะขายเพียงราคา 6 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบุฮมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงที่ติดกับแม่น้ำโขงค่ะ ท่านใดนะคะที่กำลัง มองหาที่ดินที่มีวิวเขาที่สวยงามนะคะ ฝั่งลาวและฝั่งไทยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดกิจการได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเรามีที่ดินแปลงนี้นะคะ ให้เป็นทางเลือกให้กับท่านที่ต้องการจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีรายได้มีธุรกิจด้วยนะคะ เป็นรีสอร์ทแห่งนี้เลยค่ะ มีจำนวน 5 หลังค่ะ นี่คือภาพภายในรีสอร์ทแต่ละหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ติดตั้งแอร์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะให้รีสอร์ทมีความโมเดิร์นมีความทันสมัยนะคะ ก็สามารถที่จะรีโนเวทได้เลยค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ ราคาทั้งหมดนะคะ ขายเพียง 6 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ วิวเขานะคะ สวยมาก ที่ดินแปลงนี้ก็ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะคะ การไปมาสะดวกสบายค่ะ ห่างจากถนนคนเดินนะคะ เพียง 11 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วก็มี แนวขอบเขตที่ดินชัดเจนเลยนะคะ ส่วนที่งอกก็มีเยอะมาก แต่ว่าจะใช้ในการเพาะปลูกได้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะลงหลักปักฐานสิ่งของที่คงทนแข็งแรงได้นะคะ ถ้าท่านใดต้องการที่จะซื้อกิจการแห่งนี้นะคะ ติดต่อสุกี้ได้เลยนะคะ ที่ 098 889 1996 เจ้าของใจดีน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่คือที่ที่สุกี้ได้มีโอกาสไปพักนะคะ แล้วก็ ท่านเจ้าของก็เลยฝากขายกิจการด้วยเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะ สาเหตุที่ต้องขายนะคะ แล้วก็หน้านี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ รีสอร์ทแห่งนี้ก็มีทั้งหมด 5 หลังนะคะ แล้วก็มีในส่วนของโรง เรือนโรงครัวเล็กๆนะคะ ด้านข้าง แล้วก็มีพื้นที่ ว่างๆอีกที่จะทำได้อีก 2-3 หลังนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสุกี้ได้เลย นี่คือภาพบรรยากาศหน้าที่ดินแปลงนี้นะคะ ส่วนที่งอกนะคะก็ที่งอกเยอะมากค่ะแต่ว่าใช้สำหรับการเพาะปลูกได้นะคะลานกางเต็นท์อะไรเงี้ยได้ค่ะถ้าจะสร้าง สิ่ง อาคารคงทนแข็งแรงนี้ไม่ได้นะคะ วิวดีอากาศดีผู้คนน่ารักค่ะ ตำบลบุฮมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะไม่ติดภาระใดๆค่ะท่านใดที่สนใจนะคะติดต่อสุกี้ได้เลยนะคะ เพียง6ล้านบาทเท่านั้นค่ะเนื้อที่นะคะ1งาน 88.1 ตารางวานะคะ นี่คือพื้นที่ในโฉนดนะคะ ส่วนพื้นที่งอกนะคะก็มีปริมาณที่เยอะเป็นเท่าตัวเลยนะคะท่านก็สามารถที่จะรับเป็นลานกางเต็นท์ได้นะคะ แล้วก็ปลูกพืชผัก เงี้ยได้ค่ะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้นะคะ อากาศดีราคาก็ไม่สูงเกินไปนะคะ เพราะว่ามีสิ่งปลูกสร้างด้วยนะคะท่านก็นำมารีโนเวทนิดหน่อยนะคะเปลี่ยนแปลงรูปโฉมให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสุกี้ได้เลยนะคะคือ ที่เชียงคานในมือก็จะมี6ล้านนะคะมี48ล้านแล้วก็มี80ล้านนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อรับชมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้สุกี้ด้วยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ